เอาแล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพี่น้องด้วยนะครับ ก็ในวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคย ก็ในวันนี้พี่ไม่ได้จะเล่นเกมนะครับ ก็ในวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire นั่นเองนะครับอยากได้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปทำตามกันเลยป้าย เดี๋ยวเราทำตามกันนะครับ ได้ยกเซิร์ฟนะครับ
D-Mac on the fucking track.
Seth got the waves.
โอเค เดี๋ยวเราทำการใช้งานรหัสกันเลยว่าจะได้อะไรครับ โอ้โห โอเค เราทำการใช้งานรหัสเลยโอ้ได้คาตานะครับทุกคน ในคลิปที่ผมแจกไปนะครับ ได้ยกเซิร์ฟนะครับ โอเค ถ้าคุณได้อะไรมาเม้นบอกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ